มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัว TOP ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ลายใหม่นะครับ วันนี้มารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะว่าตอนนี้ราคา เงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัว TOP ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะหรือว่า smart key นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะคลับสิบสองนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับเนี่ยตัวเก่านะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ตัวนี้โทนจดทะเบียนนี้จะเป็นสี แดงนะฮะแล้วก็สีขาวนะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นี่จะเป็นแดงเทานะครับส่วนตัวนี้จะเป็นแดงขาวนะฮะใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ คอนโซลตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะ ส่วนเนื้อสีนะฮะก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ เนี่ยสีแดงออกด้านๆแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ตัวใหม่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสด อยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะตัว ล้อแม็กหรือว่าตัว TOP ปี สองพันยี่สิบสี่นะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ เนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะฮะ ส่วนไฟท้ายเหมือนเดิมนะเป็นแบบธรรมดานะไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะฮะรหัสตัวใหม่ก็จะเป็นตัว อาร์ นะครับนี่ฮะ ตัวนี้คือใหม่ล่าสุดนะฮะ ถ้าเป็นตัวก่อนนะฮะก็จะเป็นสีแดงเทานะฮะตัวนี้จะเป็นสีแดงขาวนะคันนี้ก็ผลิตวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลับสิบสองปีสองพันยี่สิบสี่นะ ก็คือ ล้อแม็กหน้าหลังนี่ขอบสิบสองนิ้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้ใช้ยางนอกอย่างดีนะครับเป็นของดันลอปนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย ห้าก้านแต่ว่าแยกสองนะครับตัวนี้ขนาดยางนี่หนึ่งร้อยสิบนะทับเก้าสิบขอบสิบสองนิ้วนะฮะยางเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ เนี่ยเป็นยางแบบเรเดียนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะสำหรับ ลายใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ SCOOPY คลับสิบสองนะสองพันยี่สิบสี่นะครับ ในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะฮะสำหรับ เดือนพฤศจิกายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้า พันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ นะสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัว TOP ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะตัว Smart Key นะฮะ เนี่ยก็จะมีรีโมทนะครับนี่ ตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะกดรีโมทเปิดสวิตช์กำเบรกนะฮะกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ เนี่ยโทนสีใหม่ก็จะเป็นสีขาวนะฮะตรงนี้จะเป็นสีขาว ส่วนฝาครอบเรือนไมล์ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับแล้วก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะตรงนี้ เวลาใช้งานก็กดลงนะฮะ เวลาขับไปนะครับแล้วก็จอดนิ่งประมาณ สาม วินาทีนะฮะเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะเวลาออกตัวเพื่อนๆพี่ๆก็บิดคันเร่งนิดเดียวนะฮะเครื่องก็ติดแล้วก็สามารถขับต่อไปได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องกดสตาร์ทใหม่นะครับผมนะก็จะทำให้ อัตราประหยัดน้ำมันนี่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนระบบไมล์ก็เป็นไมล์แบบดิจิตอลนะก็จะมี ระยะทางนะฮะเกจน้ำมันนะฮะนี่ฮะไมล์ดิจิตอลสวยนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะแล้วก็จะมีที่ สำหรับชาร์จเหมือนเดิมนะสำหรับ ไว้ชาร์จโทรศัพท์นะฮะ ก็เปลี่ยนแปลงก็แค่เนื้อสีนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับแตกต่างจาก สองพันยี่สิบสาม นะฮะถ้า สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็สีเทานะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะที่เป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ ก็ เปลี่ยนแปลงตรงนี้นะกับเนื้อสีนะครับ ส่วนเครื่องนะฮะแล้วก็รูปทรงก็เหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับ Honda Scoopy Club สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมว่าก็สวยนะครับนี่ฮะสติกเกอร์ใหม่สวยนะครับเพราะว่า ตัวโลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นชุบโครเมียมแล้วก็จะมีสีแดงนะครับแล้วก็ต่อด้วยตรงนี้นะฮะสติกเกอร์นะตรงนี้โลโก้ตรงนี้สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ฝาครอบ ท่อก็เป็นสีแดงนะครับ นี่สวยงามนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะครับสำหรับตัว TOP ตัวใหม่ล่าสุดนะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะสายพานนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับแล้วก็ ข้างหลังนี่จะเป็นดรัมเบรกนะฮะแต่ว่าเป็น combine เบรกนะฮะก็คือกำข้างหลังนี่ข้างหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ในส่วนของ U-Box นะฮะ U-Box ก็ใหญ่เหมือนเดิมนะฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะ ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ สี่จุดสอง ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ ส่วน อัตราประหยัดน้ำมันนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดเจ็ด นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะแต่ว่าร้านเรานี่ขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน เก้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จ่าย ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนี่รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนของแถมที่ติดมากับรถก็จะมีบล็อกหัวเทียนแล้วก็ไขควงนะฮะ ตัวนี้ก็รับประกันเหมือนเดิมนะฮะรับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปีนะครับ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรกก็ หนึ่งพัน นะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสีใหม่เป็นยังไงนะฮะสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะคลับ สิบสอง ปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ เนี่ยข้างหน้า ข้างหน้าสวยนะครับนี่ฮะสีแดงออกด้านๆนะครับ สีแดงนี้สีเดียวกับตัว พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับผมนะฮะสีแดงด้านนะครับ แล้วก็ เวลาเรากำเบรกหลังนะครับเนี่ยฮะ เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าการทำงานของคอมไบเบรกนะก็คือกำข้างหลัง เบรกหน้าก็จะติดด้วยนะฮะทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะเวลาเราขับไปนะฮะกำเบรกหลังข้างเดียวนะข้างหน้าก็จะติดด้วยนะครับ แต่ว่าไฟหน้าก็เหมือนเดิมนะฮะไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะฮะ ส่วนข้างหน้าก็เป็นดิสเบรกนะครับนี่ฮะ ปั๊มดิสก็เป็นปั๊มดิสแบบหนึ่งลูกสูบสีดำนะฮะกระบอกโช้คสีดำนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับผมนะฮะ ก็มีสามรุ่นเหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็รุ่น ล้อแม็กนะฮะสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะตัวท็อปก็ สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ในส่วนของราคานี่คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะตัว สองพันยี่สิบสี่ นะตัวท็อปเลยสตาร์ทด้วย รีโมทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ